สวัสดีค่ะ ชาร์จแบต เสียเวลาก็ฆ่าเวลาด้วยการเดินดูพืชผักต่างๆ นี่ เห็นใบใหญ่ๆนั่นไหมคะ นั่นก็คือ cowboy tissue โอ้ ก้านดอกของแดนเดไลออน แดนเดไลออน ก้านนี้ก็ยาวนะเนี่ย เนี่ยค่ะ ยาวนะเนี่ย ไหนกี่คืบ นี่ก็สี่คืบ นี่ ฮะเนี่ย เนี่ยเมล็ดเขา ไปหล่นที่ไหนก็งอกเป็นต้นนี่ เอาเอากระเป๋าสิ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอเวลาอีกเก้านาทีทำคลิปก่อน แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่คือที่จะเก็บก็คือยอด curly dog มันจะมีรสเปรี้ยวนะคะ เนี่ย ก็เติม แทนที่จะชาร์จทีละเยอะๆเลย นี่ดิ อันนี้น่าจะเป็นผักกาดค่ะ ใช่ อันนี้ผักกาดคืน เนี่ยค่ะ อืม อืม อู้หวาน หวานมากเลยอะ อืม อะไรเนี่ย อืม มีรสหวาน มีรสหวานไม่น่าจะเป็นพิษ หวาน หวานเหมือนกับยอด ถั่วหวานเลยค่ะ เก็บ curly dog นี่ นี่นะคะ โอ้ ผักเมื่อกี้เนี่ย ยอดหวานน่าดูเลย ไปน้องไป จะมีเสียงหมาร้องนะ เพราะว่าตรงจุดนี้มันมีคลินิกฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า นี่อีกเนี่ยค่ะ มันหวานจังเลยเนี่ย โห เยอะนะเนี่ย เยอะมาก แล้วงามด้วย ดูสิ ดู เอ๊ะ ทำไมยังซูมอยู่ นี่ค่ะ น้องเดิน น้องเดิน นี่ยอดเนี้ย ให้จะให้ดูที่อยู่ใกล้ๆข้างๆ นะคะ อันนี้คือ curly dog ใบจะมีรสเปรี้ยว ส่วนอันนี้คือผักกาดใบกว้าง ลืมชื่อเขาจริงๆค่ะ จะไม่มีความเปรี้ยว วิธีสังเกตเห็นไหมตรงนี้จะมีเส้นสีแดงๆค่ะ แต่ Curly Dock ไม่มีนะ ให้ดูตรงนี้เอาเอาเอาใกล้ๆอันนี้มีเส้นสีแดงนี่คือผักกาดใบกว้างส่วน Curly Dock เนี่ยเขาจะไม่มี แล้วขอบจะหยักนะคะ <laughs> หยักเป็นเป็นหยักหยัก <laughs> เขาเลยเรียก Curly Dock โอ้เก็บได้ไม่หมดหรอกมันเยอะค่ะ นี่ นี่ค่ะ จะเอาไปต้มใส่ปลาแซลมอน เมื่อวานเนี่ยที่ที่เดินป่าไผ่ด้วยกันนะให้แซลมอนมาเยอะมาก จะเก็บไปเนี่ย ต้มใส่แซลมอน ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ ใบนี้ยังเปรี้ยวกว่าอีก ส้มกบก็ยังเปรี้ยวกว่ามีดอกผักกาดคืนด้วยนะผักกาดขมผักกาดคืนเนี่ย ดีนะผู้ชายคนหนึ่งเขา อันนี้เป็น clover ไม่เห็นดอกก็เลยไม่รู้ว่าเป็น red clover หรือว่าสีขาว จะสังเกตเห็นได้ง่ายด่างๆที่ใบเห็นไหมคะ เขาบอกว่าถ้าใครเจอที่มีสี่ใบอ่ะจะโชคดีไหนลองมองสิ ตรงนี้จะมีสี่ใบไหม มองรีบๆมองไม่เห็นหาไม่เจอหรอกค่ะ ยังไม่ออกดอก ดอกเอาไปต้มชาดื่ม มีสรรพคุณบำรุงหัวใจนะคะ ตาม คงจะจบคลิป ตรงนี้แหละค่ะก่อนจบคลิปให้ดูที่ชาร์จแบต อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตของเทสลา เนี่ยค่ะ เป็นครั้งแรกที่เห็นที่ชาร์จแบต สอง อุ้ยไปโดนรถนะรถนักเรียนแล้วได้ยินเสียงหมาไหมคะหมาอยู่ในกรงเขาเอาเขาเอามารอฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านี่ส่วนของอีกบริษัทหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่ เป็นครั้งแรกนะที่เห็นเทสลากับอันอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วยกัน เยอะนะเนี่ย เยอะเลยขอบคุณท่านผู้ชมมากๆไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ดีค่ะ เพิ่งเห็นนะเนี่ย ว่าตรงทางเข้าป่าเห็ด มีดอกแค แคฝรั่งยังไม่แก่เลย ถ้าเปิดปุ่มกันสั่นแล้วมัน มันมืด ตอนกลางคืน นี่ก็สองทุ่มแล้วนะคะ อากาศเย็นนะเนี่ย พื้นป่าเปียก จอดรอ <laughs> หยุดรอหมาของเรา เขา เคย เคยเดิน ในป่าเนี้ย ที่มืดๆอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ที่ว่าเจอเห็ดเยอะๆ ไหนดูก่อนนะเอ๊ะ มีไหม นี่มี ยังไม่เกิด ฮะ มืดแบบนี้นะคะ วันนั้นนะ ยิ่งเดินยิ่งเจอเห็ด คือถ้าไม่มาดูใจก็ ใจก็คิดอยู่นั่นนะคะว่า เห็ดเกิดหรือยัง เห็ดเกิดหรือยัง โอ้ อากาศเย็น เขาแห้งไปแล้ว นี่ค่ะ เขาแห้งไปแล้ว ดอกที่อยู่ตรงนี้ พาดูเท่านี้ก่อนนะคะ